โครงการรถคันแรก นี่คุณูปการรัฐบาลนี้นะครับทำให้เราเข้าใจเศรษฐศาสตร์ ทะลุปรุโปร่งเลยว่าอะไรไม่ควรทำ ถามว่านโยบายรถคันแรก เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายคืออยากจะส่งเสริมช่วยคนที่กำลังก่อร่างสร้างตัวอยากจะมีรถคันแรก แต่ความจริงแล้วเนี่ยเรื่องการเดินทางเนี่ย มันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องรถยนต์ ถ้าระบบขนส่งมวลชนดีหลายเมืองที่เขาเจริญแล้วประเทศที่เขาเจริญแล้วคนส่วนใหญ่ใช้ระบบขนส่งมวลชนกันทั้งนั้นเพราะ ไม่มีปัญหาจราจรปัญหามลพิษอุบัติเหตุอะไรต่างๆซึ่งเกิดขึ้นมากมาย แต่เอาล่ะ สมมุติว่าบอกว่าจำเป็น อยากจะให้คนมีรถเนี่ย ถามว่ารัฐบาลมีมาตรการไปช่วยเนี่ย รัฐบาลทำอะไร รัฐบาลต้องเอาเงินภาษีที่ จะเก็บได้จากการซื้อรถเนี่ย ไปคืนให้ โครงการนี้ขณะนี้ก็ประมาณการว่าเราจะต้องใช้เงินประมาณ 90,000 ล้าน คำถาม 90,000 ล้านมาจากไหน คำตอบผู้เสียภาษี ถึงเราอยากจะช่วยคนให้มีความสามารถในการซื้อรถคันแรกได้ ถามว่า แล้วมัน เหมาะสมคุ้มค่ากับการจะเอาเงินประมาณ 90,000 ล้านหรือเกือบแสนล้านเนี่ย ที่สามารถไปใช้ ในด้านอื่นเนี่ย ใช่หรือไม่ ปกติถ้าเราจะเอาเงินภาษีไปช่วยสนับสนุนกลุ่มใดมันคงต้องมีเหตุผลที่เป็นประโยชน์ทางสังคม แต่นี่ผมก็ยังคิดไม่ออกนะครับตอบไม่ได้ว่าคุณค่าทางสังคมของการส่งเสริมให้คนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง มีรถยนต์คันแรกเนี่ย คืออะไร เทียบกับการเอา แสนล้านนี้ไปลงทุนเรื่องโรงพยาบาลเรื่องการศึกษาหรือเรื่องอื่นๆซึ่งมีผลตอบแทนมีประโยชน์ทางสังคมชัดเจน นะครับ
ตกลงอะไรคือความแตกต่างระหว่างประชานิยมกับสวัสดิการของคุณอภิสิทธิ์
ประชานิยมเนี่ยหนึ่งก็คือบางนโยบายก็คือให้ในสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลรถคันแรกเนี่ยทำไมจะต้องมีการให้คน คือไม่ให้รัฐไปเก็บภาษี สำหรับคนที่จะมีรถ
หรือเก็บไปแล้วก็เอามาคืน
อะไรทำนองนั้นนะครับมันตอบค่อนข้างยากว่ารถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยเป็นสินค้าที่เราพึงที่จะต้อง สูญเสียรายได้หรือจัดสรรงบประมาณไปให้เนี่ยเพราะอะไรครับ สองก็คือว่าคำว่าประชานิยมเนี่ยมีลักษณะที่อาจารย์พูดคืออิงกับระบบอุปถัมภ์ได้ไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าวันนี้ฉันจะใจดีไหมแล้วก็ทำให้เกิด ค่านิยมทางการเมืองที่ผิด แต่สวัสดิการเนี่ยเราอิงอยู่บนเรื่องของสิทธิที่พึงจะได้ใครมาเป็น ก็จะต้องมีหลักมีเกณฑ์ในการที่จะทำตรงนี้นะครับในการที่จะให้ตรงนี้อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็แน่นอนที่สุดอันประการสุดท้ายคือประชานิยมเนี่ยก็จะ ไม่มีความชัดเจนในการประเมินต้นทุนภาระ ซึ่งในที่สุดอาจจะเป็นการก่อ หนี้ก่อสินให้กับรัฐบาลเนี่ยเกินตัว แล้วก็ในที่สุดก็ไม่ยั่งยืน จำนำข้าวก็เป็นบทเรียนราคาแพงมาแล้วครั้ง ประเด็นจริงๆมันจึงไม่ใช่ว่า รัฐควรทำมาก หรือรัฐควรทำน้อยไม่ทำเลยหรือทำทุกอย่าง แต่หัวใจของมันอยู่ที่ว่ารัฐทำอะไร และทำอย่างไร บังเอิญมันมีตัวอย่างที่ดีมากเลย ตัวอย่างของสิ่งที่รัฐไม่ควรทำเช่นไปค้าข้าวเองครับ คือประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่ารัฐควรช่วยเกษตรกรหรือไม่รัฐควรช่วยเกษตรกรคำตอบคือรัฐบาลควรช่วยแต่ถามว่าวิธีช่วยชาวนาช่วยอย่างไร ถ้าเป็นสินค้าที่เขาค้าขายกันทั่วโลก มีราคาซึ่งว่ากันไปแล้วคือตลาดโลกเป็นตัวกำหนดเนี่ย เราฝืนไม่ได้ครับ นี่ เมื่อ2 วันก่อนนิตยสารไทม์เพิ่งวิพากษ์วิจารณ์นโยบายจำนำข้าวอย่างรุนแรง ก็บอกเนี่ยไปคิดกันเนี่ยครับ ว่าอ๋อถ้าเราเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลก เรา ซื้อข้าวกันเองในราคาที่มันสูงมากๆเราจะทำให้ราคาตลาดโลกมันสูงขึ้น สรุปสุดท้ายเราช่วยชาวนาด้วยซื้อข้าวเข้ามาแล้วก็พอราคาข้าวตลาดโลกสูงขึ้นเราก็ขายโดยไม่ขาดทุน แต่กลไกตลาดไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับ มันใหญ่กว่ารัฐบาลไทยเยอะครับ เพราะปริมาณข้าวที่เราปลูกที่เราค้าขายเทียบกับปริมาณข้าวในโลก แล้วถ้าบวกกับ สินค้าที่เป็นอาหารอื่นที่ทดแทนข้าวได้เนี่ย เราเป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นครับ ที่จริงถ้าจะเปรียบเทียบอีกด้านหนึ่งแปลกนะครับ พอเป็นสินค้าซึ่งเป็นทรัพยากรของเราเองอย่างเช่นก๊าซธรรมชาติ รัฐบาลกำลังบอกว่าอันนี้ต้องตามราคาตลาดโลก กำลังจะขึ้นค่าแก๊สให้กับคนไทยทุกคน กลายเป็นว่ารัฐบาลนี้เห็นว่าควรจะค้าข้าว แต่ไม่ควรเข้าไปดูแลเรื่องของพลังงานซึ่งเป็นธุรกิจที่ความจริงไม่ได้มีการแข่งขัน อย่างสมบูรณ์